สวัสดีครับผมชายกบไม่สีครับรถตัดหญ้าทั่วราชอาณาจักรแหม ครับทีมงานทีมงานตัดหญ้าทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ครับทีมงาน ตัดดีบดีก็สร้างครับแล้วแต่อารมณ์ทีมงาน นี่ครับนี่นี่ตัดอย่างเดียว โอ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ นี่ครับนี่ มันตัดเห็นพูดมีทั้งหลังครับแบบหกเดี๋ยวพาไปเบิ่ง มาครับขามขามมาลุงลงกล้วยไม่เสียบผูกลงกล้วยครับ ส่วนหลังบ้าน นี่ครับ ตัดตัดทีมงานครับรับตัดหญ้าทั่วราชอาณาจักร ติดต่อได้นะครับ ราคานี่ขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับ ถ้าลูกสาวงามตัดฟรีคนละ ทีมงานมีแต่วัยรุ่นเนาะ นี่ครับนี่สองเครื่องจวดจ้าดจวดจ้าด นี่ครับ ตัวนี้ก็ให้ทิปพิเศษไปนะครับ มันนี่ มมันให้ตามราคานะครับให้ทิปพิเศษส่งเสริมนะครับ ทำดีมีรางวัลคนว่า ก็ใส่งานเพิ่นนั่นมาแล้ววันว่าทีมงานทีมงานทีมงานสกงไม่ซีครับตัดหญ้าครับ นี่คุณรุ่นครับนี่ กำลังเป็นบ่าวครับกำลังจะขึ้นม สี่ครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมีคาเทอมใหม่นะครับสนับสนุนมื้อนี้มาซอยตัดหญ้า โมเป็นหน่อยนะครับนี่สองงานสองงานมาเนี่ยครับประมาณสองงาน หกแข้งนี่สีอยู่เราตัดแล้วขึ้นเพียงเอวครับ นี่บรรยากาศครับ เราตัดหญ้านะบันน้องหอยบันน้องหอยพระจ้างตัดจ้างแน่นะครับเนี่ย ติดต่อมาครับกับ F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  กับหมูนะครับรับจ้างตัดหญ้าเพิ่นว่า ผลไม่สีในดงกล้วยตอนเอาไปบ่มานะครับมาผมเพิ่นไป สางเครือออกจากก็กล้วยมันครับ เบิ่งผลกล้วยเพิ่นแบบงามครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง มาเบิ่งครับว่าผมพออย่างนี้นี่นี่นี่ครับ ก้านแดงนะครับขายกันนะครับก้านแดง นี่ ตัวเนี้ยก้านแดงกันขายก้านแดง <laughs> อาตัดครับนี่พระท่านในทั้งเครื่องอยู่เรียกไรอยู่ มาสิเบิร์ดประมาณสักสองถังครับนี่ก็ตัดไก่เหล็กไก่แล้วครับเลยเลยเครื่องแล้วนี่นี่สวนสวน นี่ทีมงานพักกินน้ำพักกินน้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสัมผัสเอฟน้อย เอฟน้อย กระเจียวเล็ก ห่อนแล้วสันมีชิงอยู่ในดงอะ เนี่ยพักกินน้ำครับเติมน้ำมันเครื่อง เดี๋ยววันนี้พาไปกิน เค เอฟ ซี ครับตัดหญ้าแล้วไปสุดนี่เลยถ้าบ่ไปสุดนี่บ่พาไปกินได้ครับวะ <laughs> เฮ้ยกูก็ไปสุดจังสีคือกันแหละมึงก็เบิ่งสุดกูไปนี่ติละเนี่ย เอาครับ ครับเริ่มงานนี้ครับนี่ เจ้าให้แล้วท่านไปกิน เค เอฟ ซี นะครับนี่ นี่ครับนี่ต้นขามต้นนี้ ก้อนตั้งบ้านนะครับนี่ล่มไปแล้วนะครับนอนแอกแหลกเลยครับ น่าจะได้ประมาณสองสามร้อยปีนะครับต้นมะขามต้นนี้ มาตั้งแต่ก่อนตั้งบ้านครับตั้งบ้านกันเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วได้นี่มันนั่งกันหอย ครับตัดครับนี่นี่นี่ก็แล้ว ตัดหญ้า หลังเฮือนเป็นยายสี ครับวันนี้เราตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อดางกันครับนี่ก่อนซื้อดางเรากิน เค เอฟ ซี ก่อนนะครับนี่ ทีเด็ดเก้าเก้าทีเด็ดเก้าเก้า <laughs> ไปครับ let's go let's go ลุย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  เค เอฟ ซี ครับวันนี้ เค เอฟ ซี ครับถึงร้าน เค เอฟ ซี ครับ เริ่มเริ่มลงมือได้ นี่ครับนี่ของแท้นี่ครับ นี่ครับมือสมัง รับตัดหญ้าทั่วราชอาณาจักรนะครับนี่ วันนี้มากิน เค เอฟ ซี ราคานี้ขึ้นอยู่กับหน้าตาของลูกสาวนะครับเขาบอกให้ลูกสาวสวยตัดฟรี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกินก่อน อ๋อครับ หลังจากกิน เค เอฟ ซี เติมพลังงานเรียบร้อยครับกินกาแฟกาแฟแล้วเรียบร้อย นี่ครับไปเบิ่งผู้สาวมาเรียบร้อยก็ นี่หมอเกมกับหมอเอฟนะครับ กับสิขึงดังต่อนะครับแต่เรื่องตัดหญ้านี่รับคือเก่านะครับ ราคานี่บ่ได้ขึ้นอยู่กับหนางานนะครับขึ้นอยู่กับว่าลูกสาวงามบ่งามนะครับเพิ่นว่า <laughs> ลูกสาวงามตัดฟรี โอเคครับเดี๋ยวสภาพไปหลอมดาง พูดเท่าเริ่มมามาจากผุนเลย ไป ไปเบิ่งนี่ครับมาหลอมดาง รัดไก่ครับออกไก่ออกกินเขา
ดึงบ่ได้เด้ ต้องไปอันนี้มัดแล้วก็ยังม้วนมา
พี่อันนี้เลยนี่เริ่มมาจากมุมนี้เลย
เพราะดังอันนี้นะ ดัง
เนี่ย ไอ้ดึงใส่หัวเสาละก็ อันนี้มานี่หัวเสาเนี่ย ดึงหญ้าเฟืดไปเลย ครับ มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่นเขาบอกมาดิวัยรุ่น อ่า เออเสาปูนอ่ะ โป๊ะว่าปูนทั้งใน นี่ครับ เดี๋ยวตั้งสิเก็บตีนะครับซื้อมาร้อยยี่สิบเมตร รอบหน้าจังสิมาเฮ็ดดีๆกว่าเก่าครับมาสามสี่รอบก็เฮ็ดซ้ำเก่าบ่ทันได้เฮ็ดดีๆครับการไก่ออกกินข้าวเพิ่นกันครับ ครับมวนนี่เฮ็ดประตูนี่มีสีพ่อบอกว่าเอ้ยเป็นไงวัยรุ่นมีไงสีอยากมีส่วนร่วมครับเบิ่งที่ล่ะถือเสียมน้อยๆทอยหยังเนี่ยมาขุดหลุมโอ้ย บ่คือแห้งครับมีสี เป็นไงล่ะวัยรุ่น <laughs>
เจ้าย่อมคอยบ่ควรแต่ว่าบ่คือจักทางมันมาพอเพิ่นว่าคุณ
เออเห็นว่าอะไรเราเราเริ่มจมแล้วเนี่ย เบิ่งดีๆนะครับนี่มีสีเราเป็นปอบเลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งนี่ ผู้ผู้ใดอยู่ผู้ใดอยู่ข้างไกลๆแล้วบางเรากินได้นี่มีสีเราเป็นปอบ
แล้วบ่คืออย่าง
<laughs> ส่วงส่วงปล่อยนี่แห้งคือ เอาเว้ยเสาเสาไฟฟ้ามีหมองกออยู่อ่ะ มันอันตรายเลยเออเออกอกอกอทั้งหลังเลยอยู่ เออกอกอไปทั้งหลังอะวัยรุ่นอ่า เดี๋ยวจังมัดไหม เออกอหูเทิงหลายๆ อ๋อยังมีได้ปะ เออกอทั้งหลัง กอก่อนเดี๋ยวจังมัดไหม โอเควัยรุ่น นี่ผมไม่ใช่เขมรผมคนสุรินทร์ <laughs> ครับ นี่ครับนี่แล้วก็อ้อมไม่หัวนะครับอ้อมเขาป้ากล้วยไม่หัวนะครับที่ตัดหญ้าวังเสาครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาลักมาฟังกัน ครับล้อมพอเป็นพิธีครับปล่อยไก่กินหญ้าหัวนะมันปล่อยข้วยปล่อยงวยกินหญ้าเลย เอาละครับตัดหญ้ากันแล้วแล้วรอบมานาที่แล้วครับมื้อนี้ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับนี่นี่นี่ วันนี้สิปล่อยไก่กินหญ้านะครับนี่ นี่ ไก่ส้นสายสุ่มสุ่มไส้กกมีสีนะครับนี่ ใครอยากได้ทักเข้ามาครับ ไก่สามเดือน ก็มีนะครับคูละคูละคูละเท่าไหร่ว่ามาครับต่อรองเลยครับ ผู้ใดเคยเห็น แผลตีล่ะแล้วก็จิตใจนะครับน่าจะได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเบิง นี่ครับนี่เป็นไงวัยรุ่นนี่เห็นไหมครับนี่ทีมงานผม นี่วัยรุ่นนะครับมือหนามแน่หน้าคนได้นี่นี่เห็นบ่แต่ไม่ใช่สีนี่ โตโตสูบสูบเงินแน่หน้าคนแบบนี้นี่นี่ผู้บริหาร ผู้ผู้บริหารสุ่มเนี่ยนี่ไม่ใช่สีผู้บริหารสุ่มกกใส่กกไม่ใช่สี นี่ผู้บริหารสุ่ม นี่ลูกมือครับนี่ลูกมือ นั่นก็ลูกมือครับนี่พวกมีสีนี่ ผู้บริหารสุ่มเลยเต๋อเต๋อครับล้อมล้อมพอเป็นพิธีครับเดี๋ยวสปอยไก่กินหญ้าได้พี่น้องเมืองได้ นี่ครับนี่ กับบุกวางวันไหนครับ กับเป็นรอยครับก็กล้วยนะเป็นรอย <laughs> นี่ครับนี่ ตัดหญ้าเรียบร้อยครับเดี๋ยวปล่อยไก่กินหญ้าอะไรกินตักแตนนะครับ เดี๋ยวกลางเดือนหน้ามาจับนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับซุ่มไส้กบมีซีครับนี่ เอาไก่กินหญ้าครับวันนี้เอาไก่กินหญ้านี่ครับเดี๋ยว เอาไก่กินหญ้าเป็นไงล่ะวัยรุ่น ครับ <laughs> สวัสดีครับฝากติดตามนะครับ สุ่มไส้กบแม่เยซีครับ วันนี้วันหยุดครับมาทางหญ้า ให้ไก่กิน นี่ครับนี่ทางหญ้าทางหญ้าครับสวัสดีครับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ